เอาละค่ะเดี๋ยวพาไปแลกกันเตรียมความพร้อมกันตักบาตรพระเบิ้ลรูปกันบ้างกันนะคะ ซึ่งอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ก็ได้มีการแถลงข่าวเตรียมจัดงานมหาสังฆทานครั้งยิ่งใหญ่ตักบาตรพระเบิ้ลรูปนานาชาติค่ะ โดยมีการนิมนต์พระจากเสประเทศมาเป็นเนื้อนาบุญ ก็คาดว่าจะมีเบี้ยสะพัดเนี่ยนะเพิ่มขึ้นว่าปีที่ผ่านมา 30-40% ค่ะ พลตรีปกรณ์จันทราโชตาผู้บัญชาการมณฑลทหารบกเทเซ2ผู้แทนแม่ทัพภาคเทเซค่ะ ก็ได้เป็นประธานในการแถลงข่าวเตรียมความพร้อมจัดงาน มหาสังฆทานครั้งยิ่งใหญ่ตักบาตรพระเบิ้ลรูป นานาชาติปีที่ 21 โดยมีนายแพทย์วรพงษ์ขวัญไพโรจน์ประธานมูลนิธิเพื่อการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมนานาชาติ รวมกับนางมันริกาเจริญพานิชนายกสมาคมสตรีประสานมิตร และก็สมาคมรักหาดใหญ่พร้อมด้วยตัวแทนจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน แล้วก็ทีมงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยรวมประชุมอย่างพร้อมเพรียงที่ห้องประชุมมณฑลทหารบกเทเซ2ค่ายเสนาณรงค์ค่ะ
การจัดตักบาตรพระเวิร์นรูปนานาชาติเพื่อแม่เพื่อพ่อปีที่ 21 นะคะได้รับความเมตตาจากคณะสงฆ์ใน14จังหวัดภาคใต้ของประเทศไทยและก็ในปีนี้ค่ะมีพระจากประเทศมาเลเซียสิงคโปร์พม่าและก็ศรีลังกามารวมบิณฑบาตซึ่งก็จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 11 สิงหาคม 2567 ที่ถนนนิพัฒน์อุทิศ 3 ใจกลางนครหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเริ่มตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าจนถึง 8 โมงครึ่งนะคะทางนี้ก็เพื่อที่จะสร้างความเข้มแข็งทางภาพลักษณ์ของนครหาดใหญ่ให้เป็นนครแห่งเมืองบุญกุศลรวมพระรวมทรงหลากหลายนิกายสร้างความร่วมมือทางหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนพ่อค้าประชาชนในท้องถิ่นเป็นแบบอย่างให้กับอีกหลายจังหวัดทั่วประเทศนับว่าเป็นงานท้องถิ่นเพื่อคนท้องถิ่นอย่างแท้จริงนะคะที่จะได้รวมกันสร้างมหากุศลที่ยิ่งใหญ่นี้ให้คงอยู่คู่กับเมืองหาดใหญ่ตลอดไปค่ะ
นอกจากนี้ค่ะในเชิงธุรกิจการท่องเที่ยวก็ยังส่งผลให้โรงแรมหาดใหญ่ทั้งยานดาวเทาไปยังรอบนอกนะห้องพักเนี่ยต่างทกจองเต็มค่ะ ห้างร้านต่างๆก็ขายของได้มากขึ้น โดยเฉพาะอาหารแห้งสำหรับใส่บาตรเนี่ยแหละค่ะร้านอาหารก็มีลูกค้าเพิ่มขึ้น ก็คาดว่าคนได้มาเข้าทำบุญในพิธีและก็ท่องเที่ยวเนี่ยไม่ต่ำว่า20,000 คนเลยนะคะ ก็จะมีเบียร์เนี่ยหมุนสะพัดเพิ่มขึ้นมาว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม อืม
30-40% เลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ